บรรยากาศคืนลอยกระทงครับ ที่เมืองทองธานีครับเนาะนู้นนะครับเขาจัดงานลอยกระทงข้างล่างนะครับนู้น ตรงนั้นจะมีสระน้ำขนาดใหญ่เนาะแล้วก็ จัดงานลอยกระทงก็มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับเนาะนู่นนะมองเห็นข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับนู่นนะ ตรงนั้นมันจะมีสระน้ำนะครับตรงนั้นนะ มีสระน้ำสระน้ำใหญ่มากครับนะครับ ที่เมืองทองธานีเนาะ จัดงานลอยกระทง นะครับคืนพระจันทร์วันเพ็ญนะครับพระจันทร์เต็มดวงนะนู่นนะ มองเห็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับคืนนี้ อากาศเย็นสบายมากเลยแต่ไม่ถึงกับหนาวนะครับ ไม่เหมือนเชียงรายนะเชียงรายนะอากาศหนาว แต่ที่นี่ไม่หนาวนะครับ ก็กำลังเย็นสบายครับเย็นสบายๆนะครับ ค่ำคืนวันลอยกระทงที่ นนทบุรีครับ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี มองเห็น แสงสี ในยามค่ำคืนเนาะ เห็นพระจันทร์นะครับพระจันทร์เต็มดวงนู้นน่ะ เห็นดาวดวงหนึ่ง ครับ มุมมองจากตึกสูงนะครับ จากตึกสูง มีสีสันนะครับมีเสียงเพลงนะในยามค่ำคืนลอยกระทงนะ เสียงเพลงตุ้มๆต่ำๆนะครับนะ บางคนก็ยังเล่นกีฬาอยู่ครับเล่นเทนนิสอยู่บางคนนะ นะครับที่มองเห็นนั่นก็คือเครื่องบินนะครับขึ้นจากสนามบินดอนเมืองนะโน่นนะ เห็นเครื่องบินขึ้นลงขึ้นลงนะ บรรยากาศบนทางด่วนนะรถเยอะเหมือนกันเนี่ยทางด่วนนะ